สวัสดีครับ ผมแมวนูนเกมเมอร์แมวเหมียวคิดถึงการเล่นเกมคอนโซลคิดถึงช่องแมวนูนครับ เมื่อวานนี้นะครับทาง Nintendo Switch นะก็ได้ทำการอัปเดตข่าวคราวนะครับ Nintendo Direct นะแล้วก็มีเกมเกมหนึ่งออกมานะครับที่สร้างความน่าตื่นเต้นมากๆเลยนะนั่นก็คือเกม Control นะฮะอาจจะเป็นเกมเก่านะและหลายคนอาจจะคิดว่าไม่มีอะไรน่าสนใจนะแต่ว่าจริงๆแล้วนะครับสิ่งที่น่าสนใจที่สุดนะครับก็คือว่าเกม Control เกมนี้เนี่ยกราฟิกเนี่ยสุดจัดมากนะครับจริงๆไม่สามารถรันบน Switch ได้แน่นอนนะสิ่งที่เกิดขึ้นนะฮะก็คือว่า Nintendo Switch เนี่ยประกาศว่าเกมเกมนี้เนี่ยจะเป็น Cloud Version นะในความหมายก็คือว่า ใช้การประมวลผลนะครับจากระบบคอมพิวเตอร์ในเซิร์ฟเวอร์นะหลังจากนั้นเนี่ยก็ทำการส่งเข้ามานะครับในตัว Nintendo Switch นะตัว Nintendo Switch เนี่ยเป็นแค่เครื่องรับนะฮะไม่ได้ทำการประมวลผลเชิงกราฟิกใดๆได้ยินดังนั้นนะครับผมก็รู้สึกตื่นเต้นเป็นอย่างยิ่งนะแล้วก็กังวลอยู่ไม่ใช่น้อยนะครับเพราะว่าตัว Nintendo Switch เนี่ยไม่ได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการในประเทศไทยนะแล้วก็ไม่มี Nintendo eShop นะก็เลยคาดเดาเอาว่าตัวเซิร์ฟเวอร์ของ Switch เนี่ยก็น่าจะไม่มีด้วยซ้ำแล้วถ้าเป็นระบบคลาวด์เนี่ยใช้ได้จริงหรือเปล่านะ ผมก็เลยทำการทดลองนะครับผมเดี๋ยวไปดูกันเลยว่าเป็นยังไงบ้าง ดูในนี้อาจจะไม่ชัดนะครับแต่ว่าถ้าดูในหน้าจอของตัว Switch เองเนี่ยขนาด น่าจะเจ็ดนิ้วถ้าจำไม่ผิดนะฮะก็เรียกได้ว่าเป็นหน้าจอที่ชัดทีเดียวนะครับสำหรับการเล่นเกมพกพานะ นี่นะฮะตอนนี้ผมใช้ ไอตัว SpeedPad Pro นะครับเพราะว่าแน่นอนว่าเกมแนวนี้จะใช้ controller ของ Switch เนี่ยมันก็ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ มาแล้วนะฮะ Control โอ้ นี่นะครับนี่คือการบังคับแล้วนะนี่นะ เห็นว่านิ้วมือผมนะครับ เอ๊ะเมื่อกี้มีนิดๆหรือเปล่า โอ้ เรียกได้ว่าให้ความรู้สึกเหมือนกับเราบังคับ ปกติเลยนะไม่มีความรู้สึกว่ามัน Lag อะไรเท่าไหร่มีอยู่นิดๆนะครับแต่อารมณ์เนี่ยให้ความรู้สึกเหมือนกับว่าเราเล่นอยู่บนคอมพิวเตอร์ที่เหมือนกับบางทีสเปคมันไม่ค่อยไหวอะมันจะมีอืดๆนิดหน่อยนะแต่ว่า ไม่รู้สึกถึงความ lag อันนี้อย่าลืมนะครับว่ามันทำการ stream นะผ่านอินเทอร์เน็ตมานะครับเป็น Cloud Gaming นะเนี่ยดูสิ หมุนลื่นเลยเห็นไหมฮะเอ๊ะมีกระตุกไหมเดี๋ยวดูนะเดี๋ยวดูนะ นี่นะหมุนลื่นเลยนะ ลองเล่นไปว่าเล่นได้หรือเปล่า แต่ว่าภาพรวมก็น่าพอใจเลยนะกระตุกกึกๆเนี่ยอารมณ์เหมือนกับเวลาเราเล่นเกมแล้วเหมือนเครื่องเราบางทีสเปคมันไม่ไหวฮะใน พี ซี นะแล้วมันก็กระตุกบ้างนะครับแต่ว่า ไม่ได้รู้สึกว่ามันผิดปกติอะไรนะก็เล่นได้เลย นี่ cutscene นี่ก็เหมือนกันนะครับทำการ stream มาจากตัวอินเทอร์เน็ตเลยนะ ถ้าเราดูใกล้ๆนะฮะ ก็จะเห็นว่า เห็นไหมคุณภาพจออะไรก็โอเคนะครับ ในการเล่นเกมพกพา นอนบนที่นอนเล่นไปด้วยได้นี้ ก็ถือว่าฟินใช้ได้เลยนะเนี่ย แสงและเงาสวยงามมากนะครับ เพราะว่าแน่นอนว่าสำหรับเกม Nintendo Switch เนี่ย เราไม่ได้กราฟิกในระดับนี้เลยนะ นี่เป็นกราฟิกเกิน Nintendo Switch ไปเยอะนะฮะ แล้วก็ ผมเชื่อว่าถ้าต่อกับตัว dock อ่ะก็สามารถที่จะเล่นได้แบบนี้เหมือนกันนะครับ การตอบสนองโอเคเลยนะครับ ถือว่า เฮ้อ เล่นได้แบบปกติเลยนะ เฮ้ย ลองยิงดู lag ไหม เฮ้ย ไม่ lag เลย ไม่ lag ใช้ได้เลย น่าประทับใจทีเดียว อ้าวกระสุนหมด ออ recharging อ้าวไม่โดน ไม่โดนนี่ไม่เกี่ยวกับ lag นะครับ เกี่ยวกับ ผมอัดวิดีโอแล้วมันไม่ค่อยถนัดเฉยๆนะ อ้าวกระสุนหมด กระสุนหมดหรือเปล่า เฮ้ย อย่างที่ว่าอีกทีนะก็คือ เนี่ยไม่รู้สึกเลยว่า เราเล่นกับ Cloud Gaming นะฮะ ในความหมายก็คือว่าไม่รู้สึกว่าเราต่ออินเทอร์เน็ตเล่นนะ ก็นึกว่าเล่นเกมที่อยู่บนเครื่อง Switch นี่แหละ แล้วก็กราฟิกเนี่ยก็น่าประทับใจทีเดียวเลยนะ โอเค เมื่อกี้เราลองกันไปในโหมด Enhanced Performance ไปแล้วนะ ตอนนี้เราจะลองแบบว่าเอ่อ Enhanced Graphic บ้างนะครับ คือกราฟิกสวยกว่าเดิมนะ เดี๋ยวลองดูว่ามันจะต่างกันไหมนะ แล้วมันจะกระตุกหรือเปล่านะครับ อ่า เราจะเห็นว่ามันมีการกระตุกกึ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 กนิดๆนะครับ ของตัวหนัง เดี๋ยวลองดูตอนเล่นแล้วกัน โอ้ ตอนนี้เนี่ยกราฟิกมันสวยขึ้นแล้วนะครับ เห็นแหละขอบคมขึ้นนะ มีแบบว่า เอ่อ motion blur ให้เห็นนะ แต่ก็ รู้สึกได้ถึงความหน่วงนะ ก็รู้สึกได้นะว่ามันหน่วงขึ้นนะครับ แต่ว่าไม่ได้รู้สึกว่ามัน lag นะ หมายถึงว่าไม่ได้แบบว่าบังคับแล้วมัน บังคับไม่ได้ไม่ตอบสนองอะไรแบบนี้นะ แต่ว่า แค่รู้สึกว่ามันเหมือนกับเราเล่นบนเครื่อง พี ซี แล้วก็กราฟิกมันกินสเปคเยอะอะครับ แล้วบางทีก็เครื่องเราก็เอาไม่ค่อยไหวรู้สึกแบบนั้น lag ละ lag ละ lag นิดๆนะครับ บางทีบังคับแล้วมันเหมือนกับมันจะ ไม่ค่อย เอ่อตอบสนองทันทีอ่ะ มันจะมีแบบนิดๆนะที่แบบ บังคับแล้วมันจะเหวี่ยงไปเหวี่ยงมาหน่อย ภาพเนี่ยก็คมขึ้นนะฮะ อย่างเห็นได้ชัดนะ ถ้าเราดูในจอเห็นไหม มันจะมีความคมขึ้นของภาพนะครับ เนี่ยเห็นไหมกราฟิกอะไรมันก็จะสวยขึ้นนะครับ อย่างที่ว่ามันเหมือนอารมณ์แบบ พี ซี แล้วแบบมันอืดๆหน่อยอะ แต่ว่าถามว่าแย่ไหมนี่ก็ไม่ได้แย่นะ เอาจริงๆแล้ว เอาไม่โดน ต้องใกล้ๆเหรอ จัดไปครับ แต่ก็รู้สึกถึงความหน่วงได้นะ นิดนึงนะ คือมันไม่แบบว่าชึบชับชึบชับเลย อ่ะลองดิ เฮ้ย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  ก็เรียกว่าตอบสนองดีเลยนะ โอ้ โอ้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  เอา พลังระเบิดไปกิน อืม ก็ได้อยู่นะ ผมว่าก็ได้อยู่ ไอตัวที่มันเป็นเน้นกราฟิกอะผมว่ายังไม่ค่อยไหวนะ ก็ไม่รู้ว่าสาเหตุคืออะไรนะ เพราะว่าจริงๆแล้วเคยได้ยินว่า cloud เนี่ย มันไม่เกี่ยวกับตัวเครื่องของเรานะทำไมพอปรับเป็นโหมดตัวเน้นกราฟิกสวยๆแล้ว กลายเป็นว่าเครื่องเนี่ยรู้สึกว่าการเล่นเนี่ยรู้สึกว่ามันมีการ lag นิดๆกระตุกนิดๆนะครับ ก็ไม่ได้ร้ายแรงมากนะ ถ้าเกิดใครเล่นเกมที่มันเป็นเกม อาร์ พี จี นะฮะ หรือว่าพวก Turn Based เน้นกราฟิกเนี่ยผมว่าเล่นได้เลยนะ ที่มันไม่ได้ใช้ความเร็วสูงมากนะครับ หลังจากการทดลองเสร็จนะครับ ก็ต้องบอกได้ว่าน่าประทับใจมากๆเลยนะ รู้สึกเลยว่า โอ้ Cloud Gaming เนี่ยมันเป็นนวัตกรรมใหม่จริงๆนะฮะ แล้วก็สามารถใช้ได้ในบ้านเราได้ด้วยนะ การออก Cloud Gaming แบบนี้มาเนี่ย จะนำไปสู่การต่อสู้นะครับ ของ Nintendo Switch กับ PlayStation ห้า แล้วก็ตัว Xbox แบบหมัดแลกหมัดเลยนะ ก่อนหน้านี้เนี่ย คนที่อยากจะเล่นเกมกระแสหลักนะครับ เกมกราฟิก เกมยิงกันต่างๆ เนี่ย ก็ต้องทำสองอย่างนะ ก็คือว่าซื้อ PlayStation หรือว่า Xbox หรือว่า พี ซี นะ แล้วก็อยากจะเล่นเกมสาย Nintendo เนี่ย ก็ต้องซื้อตัว Switch นะครับ แต่ว่าหลังจาก Cloud Gaming ออก นั่นหมายความว่าต่อไปนี้เนี่ย เราไม่จำเป็นจะต้องซื้อตัว PlayStation ก็ได้นะ เพื่อไปเล่น Call of Duty นะครับ ถ้าตัว Cloud Version ตัวนี้เนี่ย ของเกม Control เนี่ยทำได้ดีขนาดนี้นะฮะ ก็เชื่อว่าในอนาคตอันใกล้นะครับ เกมอื่นที่ออกมาเนี่ย ก็น่าจะทำได้ดีขนาดนี้เหมือนกันนะ ในอีกเวลาปี สอง ปีเนี่ย เราอาจจะไม่รู้สึกอะไรเลยนะครับ กับระบบ Cloud Gaming นะ เราก็อาจจะรู้สึกว่าเป็นธรรมชาติมากๆนะ แล้วก็สามารถเล่นเกมอะไรก็ได้ทุกเกม ถ้าเป็นอย่างนั้นนะฮะ การเล่นเกมของเราจะเปลี่ยนไปตลอดกาลนะ นี่เป็นแค่จุดเริ่มต้นของ Cloud Gaming เท่านั้นเอง พูดแบบนี้แล้วก็รู้สึกตื่นเต้นมากๆนะฮะว่า Cloud Gaming อ่ะกับการเล่นเกมในประเทศไทยเนี่ยจะเป็นยังไงนะ เพราะว่าถ้า Switch ออกปีหน้านะครับ Nintendo Switch Pro นะ จออาจจะใหญ่ขึ้น หรือว่าจอมีคุณภาพดีขึ้นนะ ผมเชื่อว่าถ้ามี Cloud Gaming แล้วก็มี list ของเกมนะ ที่เป็นเกม Triple A ที่ลงในตัวแพลตฟอร์มอื่นๆ แต่ว่ามาลงในตัว Switch ด้วยอ่ะ แล้วก็ใช้ระบบ Cloud กราฟิกดีใกล้ๆกันนะครับ ผมเชื่อว่ามีหลายคนเนี่ยอาจจะหันหน้า <laughs> มาทาง Switch แทนนะ เพราะว่าสามารถเล่นได้ทั้งระบบพกพานะครับ แล้วก็สามารถเล่นได้ทั้งระบบบนจอใหญ่เลยนะ ระบบ Dock Mode นะ ซึ่งตอนนี้นะครับ อีกอันนึงจริงๆก็มีของ Xbox ด้วยนะ ที่เขาออกมานะครับ Xbox Game Pass Ultimate นะครับ ที่เป็นระบบ Cloud Gaming เหมือนกันนะ เพียงแต่ว่าเขายังไม่ได้เปิดตัวในประเทศไทยนะครับ ก็เลยยังไม่มีเซิร์ฟในประเทศไทย ผมก็ไม่ได้ลองเหมือนกันนะฮะ ว่าจะเป็นยังไงนะ แต่เคยอ่านผ่านๆนะครับ เหมือนกับว่า น่าจะยังกระตุกอยู่บ้างนะ เพราะว่าอาจจะผูกไปกับเซิร์ฟสิงคโปร์ แต่อันนี้ไม่ชัวร์นะครับ เพราะว่าไม่ได้ลองเองนะ แต่ว่าตัว Switch เนี่ยได้ลองกับมือเลย ท่านผู้ชมเห็นแบบนี้แล้ว ท่านผู้ชมคิดยังไงกันบ้างครับ มีใครได้ลองแล้วนะ เจ้าตัว เอ่อ demo นะครับ ของเกม Control นะ ผ่านระบบ Cloud Gaming ใช้อินเทอร์เน็ตความเร็วเท่าไหร่นะครับ แล้วก็การเชื่อมต่อเป็นยังไงบ้าง เล่นได้ไหลลื่นกระตุกไหมนะ ก็แบ่งปันข้อมูลกันมาได้นะครับ จะได้เป็นฐานข้อมูลนะ ให้กับคนที่กำลังตัดสินใจซื้อ Switch นะครับ หรือว่าคนที่อยากลองเนี่ยจะได้รู้ว่ามันโอเคหรือเปล่า แค่สนับสนุนลุงแมวนูนะครับ ก็เพียงกดจอยใต้วิดีโอนะเพียงละยี่สิบบาทเท่านั้นนะครับ แล้วก็ถ้าใครจะซื้อของออนไลน์อยู่แล้วนะ ก็อย่าลืมกดลิงก์ใต้วิดีโอนะครับ ที่คอมเมนต์แรกนะ กดเข้าไปนะครับ สามารถซื้อของอะไรก็ได้นะ ท่านผู้ชมจะไม่เสียอะไรเลยนะฮะ ได้ส่วนลดเท่าเดิมนะ แต่ว่าผมก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นนิดหน่อยนะครับ มาเป็นกำลังใจในการทำช่องให้ลุงแมวนะ ขอบคุณที่ดูมาจนจบนะครับ ผมแมวนูนวันนี้ลาไปก่อน ชอบกดไลค์ ไม่ชอบกด dislike อยากดูไปนานกด Subscribe กดกริ่งกริ๊งกริ๊งอ้อ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ถ้าอยากจะติดตามแมวนูนแบบเจาะลึกนะ สามารถเข้าไปในเพจแมวนูนยูทูบเบอร์นะ นี่ก็จะมีผมแล้วก็เนโกะคุมะนะครับ ช่วยกันอัปเดตเป็นประจำนะครับผม สามารถไปกดติดตามกันได้ ลอยกระทงใกล้เข้ามาแล้วนะครับ ทุกท่านมีคู่ลอยกระทงกันหรือยัง มีน้องๆหนูๆ ลูกๆหลานๆไปลอยกระทงด้วยหรือยัง ก็อัปเดตกันมาสนุกๆได้นะ สุขสันต์วันศุกร์ สวัสดีจ้า